สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหุ้นรอบเช้า รอบบ่าย ไต้หวันไทยเย็นจากอาจารย์เต้ยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เต้ย ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ และเรามาเริ่มดูกันที่หุ้นรอบเช้านะคะ งวดวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ค่ะ หุ้นนิเคอิเช้านะคะ เด่น เก้า รอง ห้า เม็ดเดียว สี่เจ็ดสาม เจาะ สอง ตัว เก้าหก เก้าแปด เก้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด หุ้นจีนเช้า เด่น หก รอง แปด เม็ดเดี่ยว สี่เก้าสาม เจาะ สอง ตัว หกห้า หกเจ็ด หกสอง แปดเก้า แปดสี่ ห้างเสงเช้า เด่น เจ็ด รอง สี่ เม็ดเดี่ยว เก้าแปดห้า เจาะ สอง ตัว เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดเก้า สี่ห้า และ สี่แปด หมัดเดียว สามสอง และตัวนี้ก็เป็นหุ้นรอบบ่ายนะคะ นิเคอิบ่ายค่ะ เด่น สี่ รอง แปด เม็ดเดี่ยว ห้าหกสาม เจาะ สอง ตัว สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้า แปดห้า แปดสอง หุ้นจีนบ่าย เด่น สี่ รอง หก เม็ดเดี่ยว เจ็ดสองเก้า เจาะ สอง ตัว สี่สอง สี่ห้า สี่แปด หกเจ็ด หกเก้า ห้างเสงบ่าย เด่น หก รอง แปด เม็ดเดี่ยว สี่สองสาม เจาะ สอง ตัว หกห้า หกเจ็ด หกสอง แปดเก้า แปดสี่ หมัดเดียว ห้าสาม และต่อมาก็เป็นหุ้นไทยเย็นนะคะ เด่น เจ็ด รอง สาม เม็ดเดี่ยว สี่แปดสอง เจาะ สอง ตัว เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด สามสอง สามเก้า หุ้นไต้หวันเด่น หก รอง แปด เม็ดเดี่ยว สี่สามห้า เจาะ สอง ตัว หกห้า หกเจ็ด หกหนึ่ง แปดสอง แปดเก้า หุ้นเกาหลี เด่น สี่ รอง ห้า เม็ดเดี่ยว สองแปดหก เจาะ สอง ตัว สี่สาม สี่หก สี่แปด ห้าเก้า และ ห้าสอง ค่ะ และต่อมาก็เป็นหุ้นสิงคโปร์เด่น สี่ รอง สอง เม็ดเดี่ยว หกห้าเจ็ด เจาะ สอง ตัว สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สองเก้า และ สองแปด หุ้นอินเดียเด่น เก้า รอง แปด เม็ดเดี่ยว สี่ห้าสอง เจาะ สอง ตัว เก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าห้า แปดสาม แปดสี่ หุ้นอียิปต์เด่น สาม รอง เจ็ด เม็ดเดี่ยว เก้าสี่ห้า เจาะ สอง ตัว สามเก้า สามสี่ สามห้า เจ็ดแปด เจ็ดสอง หมัดเดียว เก้าเจ็ด ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นแนวทางหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายจากอาจารย์เต้ยค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบตัวไหนนะคะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ